ไปดูเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่จังหวัดตรังกันบ้างนะครับ ก็ได้มีการร่วมกันกับเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดตรังครับ ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมครับหลังจากที่ราคายางพารานั้นตกต่ำครับบอกว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมากครับ ซึ่งก็คาดว่านะครับกลุ่มนายทุนเนี่ยก็จะมีการกดราคายางพาราเนี่ยให้ราคาเนี่ยดิ่งลงไปอีกครับ วันนี้นะครับที่ศาลากลางจังหวัดตรังครับนายวิรัตอนันตรัตน์ประธานคณะกรรมการเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดตรัง พร้อมกับเครือข่ายสมาชิกกว่า 40 คนครับได้เดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัดตรังครับเพื่อที่จะมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม เกี่ยวกับการกดราคาในการรับซื้อราคายางพารานะครับโดยได้มีการยื่นหนังสือผ่านไปยังพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเพื่อที่จะส่งต่อไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประธานคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยรวมไปถึงคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะครับหลังจากที่ถูกกลุ่มนายทุนเนี่ยกดราคาในการรับซื้อยางพารานะครับราคาในอย่างไม่เป็นธรรมครับ
ทั้งนี้ค่ะพบว่าชาวสวนยางพาราในพื้นที่ของจังหวัดตรังค่ะได้รับผลกระทบอย่างหนักหลังจากราคาของยางพาราที่ซื้อขายอยู่ในตลาดภายในประเทศในห้วงของเดือนเมษายนปี 2568 มีราคาที่ลดลงแล้วก็ตกต่ำประมาณ 10 บาทต่อ 1 กิโลกรัมและยางพาราในแต่ละพื้นที่นะคะทั้งยางแผ่นรมควัน ชั้น 3 ยางแผ่นดิบคุณภาพดีน้ำยางสดนะคะยางก้อนถ้วยคาดว่าจะต่ำกว่าราคากลางด้วยและจะมีทีท่าว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้เกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่จังหวัดตรังได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างในด้านของต้นทุนการผลิตแล้วก็ขาดทุนและยังก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อชีวิตแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ซึ่งการยื่นหนังสือนะครับของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับก็ได้มีการเรียกร้องนะครับต่อคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเนี่ย9ข้อด้วยกันนะครับโดยขอให้มีการกำหนดราคายางพาราที่เป็นธรรมเปิดเผยข้อมูลนะครับเกี่ยวกับต้นทุนปริมาณการผลิตและก็แผนการซื้อขายเพื่อควบคุมราคายางให้มีการเสถียรภาพนะครับและก็ป้องกันการเอารัดเอาเปรียบเกษตรกรและก็ขอให้มีการหารือร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยก่อนที่จะออกประกาศใดๆนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและก็เป็นธรรมต่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองครับ